ช็อก ทิดไพรวัลย์ประกาศขอยุติบทบาทกลางรายการ น้าเน็กอึ้งหนัก หลุดปากชิบหายแล้ว เรียกได้ว่าโดนดราม่าหนักหน่วงเลยทีเดียวสำหรับทิดเอกไพรวัลย์ ที่หลังจากที่สึกออกมาแล้วหลายคนก็คาดหวังให้เจ้าตัวเคลื่อนไหวทางสังคม การเมือง หรือแม้กระทั่งเรื่องราวเบื้องหลังของวงการสงฆ์ แต่สิ่งที่แฟนคลับประสบพบเจอกลับมีแต่เพียงคอนเทนต์คู่จิ้นที่เจ้าตัวถ่ายคลิปถ่ายรูปกับหนุ่มเกาหลีนามว่ามินยง แถมยังฟาดกลับชาวเน็ตที่บูลลี่หน้าตาว่าเหมือนเต่า งานนี้ทำเอาหลายคนต่างมองว่าทิดไพรวัลย์ไม่เหมือนกับตอนที่เป็นพระมหาไพรวัลย์ ทั้งลบคอมเมนต์ บล็อก และไม่ฟังคำตักเตือน โดยล่าสุดในรายการนินทาประเทศไทยของน้าเน็ก ซึ่งในช่วงแรกก่อนจะเข้ารายการน้าเน็กได้อ่านคอมเมนต์ ซึ่งมีคนระบุว่าผิดหวังกับพฤติกรรมของทิดไพรวัลย์ ซึ่งทิดไพรวัลย์บอกว่าตนมองว่าคนอื่นมีสิทธิ์ที่จะมองตนเป็นแบบไหนก็ได้ ในมิติไหนก็ได้ อยากให้ตนเป็นแบบไหนก็ได้ แต่ในชีวิตนี้ตนจะรู้ว่าตนเป็นแบบไหน ตั้งแต่ตนเป็นพระ เพจของตนไม่ได้พูดเรื่องการคอเอาเรื่องสังคม หรือเรื่องศาสนาเพียงอย่างเดียว หลายครั้งที่ตนฮามาก โจ๊กมาก ตนไม่ใช่พระในอุดมคติของคนที่คาดหวังว่าพระควรจะเป็นแบบนี้มาตั้งนาน เรื่องไหนที่มีคนบอกให้ตนพูด ตนจะไม่พูด แต่ถ้าตนเห็นสมควรว่าต้องพูด ตนจะพูดโดยหลังจากนั้นทิดไพรวัลย์ก็ได้ประกาศลาออกจากการเป็นผู้ร่วมรายการนินทาประเทศไทย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าการยุติบทบาทในครั้งนี้ตนอยากให้เหมือนเป็นการอำลาอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนกับว่ารุ่นน้องออกจากบริษัท โดยน้าเน็กได้บอกว่าถ้าหากตนจะรู้มาก่อนสักหน่อยว่าทิดไพรวัลย์จะใช้โอกาสนี้ในการอำลา อย่างน้อยก็คงจะมีการทำอะไรสักอย่าง แต่เล่นประกาศลาออกกลางรายการแบบนี้ ตนไม่รู้ว่าจะฉลองอะไรจริงๆ ระหว่างนี้ตนคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว แล้วกูจะยังไงวะเนี่ย หลังจากนั้นทิดไพรวัลย์ก็เดินออกจากรายการไปโดยต่อมาทิดไพรวัลย์ก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าการเดินออกจากรายการเป็นการทำที่ถูกต้องแล้วครับ และผมได้แจ้งนะแล้วว่าผมจะขอเข้ารายการเพื่อชี้แจง และอำลาทุกคนอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น ผมไม่ควรพูดเรื่องสาธารณะในรายการนินทาประเทศไทยแล้ว เมื่อคนไม่ต้องการอยากฟังความเห็นของผม ถ้าผมยังอยู่คนจะไม่สนใจเรื่องสาธารณะที่เราจะคุยกัน คนจะสนใจแต่เรื่องของผม ซึ่งมันทำให้เสียผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับ และเสียบรรยากาศของการสนทนา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ